ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าก็มีเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยดูแลเรื่องการรับประทานอาหารเท่าไหร่นะคะ ตัวหญิงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะคะ ดูซีรีส์เยอะบางทีก็ทานเยอะค่ะ ก็เลยเลือกว่าถ้าวันไหนเราเลือกทานอาหารที่เป็นอาหารมื้อหนักๆแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะพยายามตัดพวก carb ออกนะคะ ก็จะเป็นพวกอาหาร healthy น้อย เป็นสลัดบ้าง ก็จะเลือกทานสลับวันกันนะคะ เพื่อยังต้องดูแลรูปร่างของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องผิวหน้าของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ว่าเรามี Liv White Diamond นะคะ ที่ช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณของหญิงอยู่แล้วนะคะ ให้กระชับนะคะ และดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream ในกระปุกเดียว อย่างวันนี้นะคะ หญิงก็มาออกกองนะคะ ก็เลือกอาหารมาทานเองบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็หยิบ Liv White Diamond ติดมาด้วยนะคะ ในช่วงก่อนแต่งหน้าค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายละครต่อกันนะคะ ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ สวัสดีค่ะ